ตัวเริ่มของ Nation Leader สีเหลืองนะครับเป็นการ์ดที่ไม่เคยมีใครนะครับได้ครอบครองจนถึงปัจจุบันนี้ครับเพราะอะไรเดี๋ยวรอฟังให้จบเลยนั่นเองนะครับณงานในเวกาไซปี สองพันยี่สิบสาม นะครับได้มีงาน side event งานหนึ่งนะครับก็คือ Nation Leader ซึ่งเป็นการแข่งขัน side event ในรูปแบบของการ Slinger ครับโดยจะเป็นการแข่งขันทั้งหมด สิบสาม รอบด้วยกันภายในเวลา สาม ชั่วโมงกว่าๆครับและแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับนี่มี win rate สูงที่สุดใน nation นั้นๆนะครับก็จะได้เป็น Nation Leader ไป และก็จะได้รับตัวเริ่มเป็นของ nation นั้นๆด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าฝั่งสีเหลืองครับหรือ Cater Century เองครับคนที่ได้ไปนะครับก็จะเป็นคนที่เล่น deck Bastion นั่นเองนะครับผมชนะถึง สิบสาม win ด้วยนั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือแพ้ศูนย์นะครับบอกตามตรงเลยครับว่าโคตรเวอร์มากๆครับเพราะว่าย้อนกลับไปยุคนั้นนะครับแอคคอร์ดมันยังไม่มาเลยนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าย้อนกลับไปยุคนั้นนะครับคือมันยังมี deck สุดตึงนะครับที่แข่งใน Nation Fight อย่างกันดีว่ากับเวอริสตาอีก พี่เอาไปติดได้ไงก่อนครับ ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลหลังจากนี้ครับก็จะเป็นการสรุปมาจากเพจของ ดี เอ Kingdom จี แซด นั่นเองนะครับซึ่งมันจะสรุปได้ดังนี้ครับซึ่งนอกว่าฝั่งของคนเล่นบาเซียนนะครับก็มีการเลียมนะครับให้อีกฝั่งนะครับทำการเซ็นใบแจ้งผลก่อนนะครับโดยอ้างว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับและแน่นอนว่าเขานะครับก็เขียนให้ตัวเองชนะรวดไปเรื่อยๆนั่นเองครับทำให้งานแข่งนั้นนะครับเขาแจ้งผลว่าชนะตลอดและก็เป็นที่มาของการที่เขานะครับไร้พ่ายนั่นเองนะครับและแน่นอนว่านั่นทำให้ทางบูชิโร่นะครับได้ทำการแบนผู้เข้าแข่งขันที่เล่นบาเซียนคนนั้นนะครับเป็นเวลา หก เดือนด้วยกันนะครับและรวมถึงการ disqualify นะครับตัดสิทธิ์นะครับการริบของรางวัลต่างๆนะครับที่ได้จากงานแข่ง และนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ตัวเริ่ม Nation Leader สีเหลืองครับไม่มีใครเคยครอบครองมาก่อนนะครับ